สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่ 30 เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2567 นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตาม รับชมรับฟังแนวทางนะคะ สรุปโค้งสุดท้ายนะคะ แนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ แนวทางของปู่นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะ
เรื่องพ่อเด้อผมรับรวย456ผมรวยใช้ของเลยวันละพุทธรัตน์ เป็นครับทั่วประเทศเด้อยินบ่ล่ะ
ได้ยินอยู่ค่ะ แต่ว่ากับบ่ค่อยชัดปานใดค่ะปู่ มันเสียงคอยมันชัดอยู่แต่ว่ามันคอยนะคะปู่
ก็บ่ได้อยู่ บนรีบได้อยู่ในศาลาน่ะ ได้ยินนี่ได้ยินบ่ยัน
อ๋อ ได้ยินแล้วค่ะปู่
เออ แนวทาง
มาถามแนวทางค่ะมื้อนี้วันที่30ก็เลยมาถามปู่ว่าปู่มีอันใดบ่ค่ะมื้อนี้
มีครูจันทรแล้วมาเข้าความฝัน
ค่ะปู่
กับเลขคนตาย ไปเผาศพเมื่อนี้นะ
ค่ะ
อย่าน้ำให้คนสองขึ้นแล้วล่ะ
ค่ะ
สองขึ้นมาเผาเมื่อนี้ก็ได้ เพื่อนนี่ตักบาตรเช็ดบุญพ่อมาจะได้คนมา
ค่ะ
มี แนวทางครูจันทรเมื่อคืนแล้วว่าเขาความฝันอยู่
ค่ะปู่
แล้วว่าเขาความฝันครูจันทร แล้วก็ มา บอกเลยเนาะว่าบอกตัวเลย
ค่ะ
เราบอกตัวเลยว่า เสื้อเป็นยังว่าฉันเราว่า
ค่ะ
ศูนย์ก็มี 03 05ตัวว่าฉัน
อืมค่ะปู่
ก็ว่า
ค่ะ
ล่างก็69นั่นนะว่าสม
อืม โอ้ยทั้งปีกับฟ้าฮ้อง <laughs> คือกันค่ะปู่ ล่างกับ 69ว่าติค่ะปู่
มันเรียก อายุคนตายก็66
ค่ะ
66 โยมเมียวัดนั่นเพิ่นก็มาเข้าความฝัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเพิ่นว่า เสื้อรถหลวงปู่เรียกว่าซั่น66ว่าซั่นอายุนี่ละว่าซั่นเพิ่นขึ้นให้นี่ว่าซั่น
อ๋อค่ะปู่ 66ว่าติค่ะอายุเพิ่นก็66แล้วเพิ่นก็บอก66บ่ค่ะปู่
เออ
ค่ะปู่ อืม มันก็ตรงกับของครูจันทรอยู่เดะเนาะค่ะปู่เนาะ
อืม
ค่ะ
ก็อวยลงเก้าหกเก้าเป็นสี่คือกันล่ะหกกับเก้าตัวเดียวกันเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะปู่
เรื่องนี้แล้วแรกผมอยากนั่งผู้จัดซ้อนก็ดี นั่นเนาะ
ค่ะ
ถ้าได้ไปเกี่ยหมาก็เรียกคนก็ลิ้นนั่น
ค่ะปู่
ผมเรื่องที่สวดมนต์ให้เพิ่นสิ
นึกว่ามันสิเซามันบ่ได้เซาเนาะค่ะฝนน่ะค่ะปู่
เออบ่เศร้าแล้วดวงโปมันดับปีๆอยู่ข้างใต้เนาะ
อันใดนะคะปู่
ดวงโปแม่ผู้เฒ่ามันว่าให้เบิ่งดวงโปดวงโป
ดวงโก
ใช่
แปลว่าถ้ามันดำอยู่ท้ายนี่มันสิฝนตะนกตกหนักติค่ะปู่
ตกลาแต่เอาลากลาเด้
อ๋อ ค่ะปู่ นี่ล่ะอุดรก็ <laughs> เว้นไป3-4มื้อแล้วก็ของก็สิมาตกอีกนี่ล่ะค่ะปู่
เออนี่คือกัน แต่ละข้ามมือ
ค่ะ
เปลี่ยนไป3-4มื้อตก
ค่ะ อ๋อแต่ว่าอย่างอื่นเพิ่นก็บ่ได้เอามาเฮ็ดแม่นบ่คะ
บ่มีผู้ใดมาเฮ็ดจังได๋มื้อสุดท้ายบ่มีผู้ใดมาเลย
อืม
หางเกี่ยหมังเพิ่นว่า มาบ่ทันนั่น
โอ้ก็เลยบ่ได้ไปว่าติค่ะ
เออ
โอ้เลาว่าอยู่ถ้าฟังข่าวเด้อว่าซั่นถ้าฟังข่าวจากปู่เด้อว่าซั่นเลาว่าที่เลาโทรมาถามนั่นล่ะ ขี้เกียจสองหางเลาว่าค่ะปู่
เออ
ค่ะ
เออนั่นล่ะก็มีผู้จัดการเรามาบอกว่าสิเอาไปย่างว่าซั่น เรามาเราไม่แง่ตีนนะ เราเอานิ้วนึงเนี่ยแง่ตีนหรือสิมัน1 5 1 5 0 5จังซี่เนาะ
ค่ะปู่
แต่มันขึ้นไหม
โอ้แต่ว่าที่เราบอกคือ03กับ05เดี๋ยวสักหน่อยสิเขียน0 15ไว้อีก
เออ เราเมื่อจี้แง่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 นะ
อืมค่ะ
แง่กินมานี่นี่นี่แง่แง่ตีลุกลุกลุกตีไปความฝันมาสั่น
<laughs>
ตอนนี้เลยว่าตัวไหนใหญ่ความฝัน เอาเสื้อเปียง05 05กับ03เหมือนเมื่อนิ้วนึงเนี่ยตีแง่ตีเท่าเนี่ย
ค่ะ
ผมเมียขึ้นในความฝันผมเมียขึ้นนักเดียมว่าพุทโธว่า แง่ตีเท่าว่าสั่น
<laughs>
เพราะว่าปู่เคยฝันแบบปฏิทิปีนะ
ค่ะ
ไปมองใดมองใดเขายังไม่แง่ตีนที่นี่ โอ้สุนันแง่ตีนถือเด้สุนันก็เลย
ค่ะ
อยู่ทั้งหนพุ่นเนี่ยอยู่ทั้งนั้น ผู้เหล็กไหลพุ่นเนี่ยทั้งตะลักโอ้ทั้งนั้น บ่ละ
ค่ะ
ไปนอนอยู่กับตะปูเขาเลยเด้ปูมักนอนน้ำตะปูเนี่ย
ค่ะ
แต่ไม่แง่ตีนเนี่ยก็ออกนี่เดียว1 5 1 1 5นี่ละ
อืมค่ะปู่
เออ ออกตัวนี้ละนี่ก็แง่คือกัน
แย่มันแย่ติงคือกันบ่ติค่ะปู่
เออบัดนี้ก็ว่าฝันนั่นคนตายฝันแต่มื้อแรกคนละคนตายก็ได้
ค่ะ
เพิ่นมาหาขอบคุณหลวงปู่ที่หยาดน้ำให้
ค่ะ
บัดเพิ่นก็บอกว่า66ว่าซั่น
ค่ะปู่
เพิ่นก็บ่ลงก็6ไปสิล่ะ เพิ่นก็บอก
อืม จ้ะ
เพิ่นบอก66เนาะเพิ่นปี ในโลกเพิ่นก็66บัด
อันเลขฝาโลงกันบ่ค่ะปู่
เออ
อ๋อค่ะ
อยู่ของคนบ่ขึ้นก็สิขึ้นรอด66 67ไปสิ68ไปนี่ล่ะเนาะ
ค่ะ
บ่อยากเอาหลายตัวก็66ตัวนั้นล่ะก็ได้
ค่ะ อืม
ยกไปล่ะ
ใกล้จบแล้วค่ะปู่พอดีค่ะปู่
เออป้อนเนาะ
จ้ะจ้ะปู่ได้ค่ะปู่คะ
ป้อนเด้อป้อน มีคนจะเล่นเด้เอฟซีของเรารวย456เรารวยchannel ของเราพุทธรัตน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ จะมีความสุขความ โอ้ยไอ้เสียจะมีความสุขความเจริญ ถึงเรื่องกองใจมีเงินมีความใจ นะ
ค่ะ
คนแบบนี้จะเดินทางปลอดภัยมีสุขภาพแข็งแรง
จ้ะปู่ขอบคุณปู่ค่ะ
เออ
ค่ะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ปู่เราก็มีแนวทางมาบอกสู่ฟังนะคะ เป็นแนวทางของครูจันทรเด้อพี่น้องเด้อครูจันทรนะคะ แล้วก็เป็นแนวทางของ ผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตที่ปู่เล่า ไปทำพิธีให้เนาะพี่น้องเนาะ เอาแนวทางของครูจันทรนะคะกะอันนี้ปูไอ้ครูจันทรเรามาบอกเป็นโตเลยนะคะ พี่น้องคะครูจันทรเรามา03แล้วก็05นะคะ03กับ05ส่วน15เนี่ยเพิ่มแต้มเข้าไปนะคะ ปูเราเพิ่มแต้มจาก0เป็น1ก็เลยเป็น15นะคะ พี่น้องคะส่วนล่างนะคะล่างก็คือ69นะคะ พี่น้องล่าง69นะคะ แล้วก็คนเสียชีวิตนะคะ เพิ่นก็มากระซิบบอกปูว่าเป็นอายุเพิ่นนี่ละว่าซั่นพี่น้องคะแล้วก็ฝาโลงก็มาตรงกันคือ66นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจากไรก็อย่าลืมนะคะ แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ เอาพี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะ ที่ปู่เล่านำมาเว้าสู่ฟังนะคะ พี่น้องคะจังใดมื้ออื่นเช้าแอดสิติดตามให้อีกเทื่อนึงค่ะสำหรับแนวทางของปู่ยาเทวดาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อสำหรับแนวทางในมื้อนี้กับพิจารณาเบิ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางมื้อนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับในคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ